สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Isuzu D-Max นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Dueler H/T684 นะคะ ไซส์ 265/65 R17 ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามในที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับ Isuzu D-Max ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Dueler H/T684 นะคะ ไซส์ 265/65 R17 เป็นยางแบรนด์ไทยแท้ทางร้านมีบริการหลังการขายให้สลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-Max มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ